หมวดที่สี่รูปกลาปนัยแสดงการเกิดขึ้นเป็นกลุ่มของรูปธรรม รูปกลาปหมายถึงกลุ่มรูปคำว่ากลาปแปลว่าหมวดหมู่มัดคณะกลุ่มในปรมัตถทีปนีฎีกาแสดงว่ากลาปิยันติเอตถาติกลาปะแปลว่าธรรมชาติที่นับเป็นหมวดเป็นกลุ่มเป็นคณะชื่อว่ากลาปฉะนั้นรูปกลาปจึงหมายถึงรูปที่เป็นหมวดเป็นหมู่หมู่เป็นคณะหรือเป็นกลุ่มซึ่งแสดงว่าบรรดารูปธรรมทั้งปวงที่เกิดขึ้นนั้นย่อมเกิดขึ้นเป็นหมู่เป็นกลุ่มที่จะเกิดขึ้นตามลำพังรูปใดรูปหนึ่งโดยเฉพาะนั้นไม่มีเมื่อเป็นเช่นนี้ในรูปกลาปหนึ่งหนึ่งจะต้องมีสภาพความเป็นไปของกลุ่มรูปที่พร้อมเพรียงกันเรียกว่า สหวุติดังบาลีแสดงว่า เอกุปปาทาเอกานิโรธาเอกานิสยาสหวุติโนเอกาวีสติรูปกลาปานามะ แปลความว่ารูปที่เกิดขึ้นพร้อมเพรียงกันดับพร้อมกันมีที่อาศัยร่วมกันรวมองค์ประกอบทั้งสามนี้ชื่อว่ารูปกลาปมีจำนวนยี่สิบเอ็ดกลาป การเกิดขึ้นและเป็นไปของรูปกลาปที่เรียกว่าสหวุติจะต้องประกอบพร้อมด้วยองค์สามคือ หนึ่ง เอกุปปาทะเกิดพร้อมกัน สอง เอกานิโรธาดับพร้อมกันยกเว้นวิญญาติรูปสองเพราะเกิดดับพร้อมจิตสาม เอกานิสยามีที่อาศัยคือมหาภูตรูปเดียวกันความเป็นไปของรูปที่พร้อมด้วยองค์ทั้งสามอย่างนี้แล้วจึงเรียกว่ารูปกลาปรูปกลาปตามในอภิธัมมัตถสังคหะแสดงถึงจำนวนของรูปกลาปมียี่สิบเอ็ดกลาป คาถาสังคหะแปด กัมมจิตโตตุกาหาราสมุทฐานายถากมังนาวาชาจตุโรเทวติกาลาปาเอกวีสติแปลความว่ารูปกลาปมีจำนวนยี่สิบเอ็ดเกิดจากกรรมจิตอุตุอาหารเป็นสมุฏฐานตามลำดับดังนี้คือกัมมชกลาปเก้าจิตตชกลาปหกอุตุชกลาปสี่อาหารชกลาปสองรวมยี่สิบเอ็ดกลาปในจำนวนรูปกลาปทั้งยี่สิบเอ็ดกลาปเหล่านี้เมื่อนับจำนวนรูปที่เกิดขึ้นแต่ละรูปกลาปแล้วได้ยี่สิบสามรูปคือในรูปยี่สิบแปดนั้นเว้นปริเฉทรูปหนึ่งและลักขณะรูปสี่คงมียี่สิบสามรูปดังคาถาสังคหะที่แสดงว่า คาถาสังคหะเก้ากลาปานังปริเฉทะลักขานัตตาวิจักขนานะกลาปังคามิจาหุอากาสังลักขานานิจะ แปลความว่าปริเฉทรูปหนึ่งลักขณะรูปสี่บัณฑิตทั้งหลายไม่แสดงว่าเป็นองค์ของกลาปเพราะรูปทั้งห้านี้เป็นเพียงส่วนแบ่งแยกรูปกลาปเป็นเครื่องหมายของรูปกลาปเท่านั้น หมายความว่าปริเฉทรูปนั้นเป็นรูปที่กำหนดขอบเขตระหว่างรูปกลาปต่อรูปกลาปเป็นเพียงส่วนคั่นของรูปกลาปจึงไม่นับเข้าอยู่ในองค์ของกลาป ส่วนลัคนารูปสี่เป็นรูปที่เป็นเครื่องหมายการเกิดดับของรูปกลาปจึงไม่นับเข้าเป็นองค์ของกลาปเช่นเดียวกัน สำหรับจำนวนรูปกลาป ยี่สิบเอ็ด กลาปนั้นจำแนกได้ดังนี้คือ กัมมัชกลาปเก้า หนึ่ง จักขุทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีจักขุประสาทเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งจักขุประสาทหนึ่ง สอง โสตทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีโสตประสาทเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งโสตประสาทหนึ่ง สาม คานะทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีคานะประสาทเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งคานะประสาทหนึ่ง สี่ ชิวหาทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีชิวหาประสาทเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งชิวหาประสาทหนึ่ง ห้า กายทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีกายประสาทเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งกายประสาทหนึ่ง หก อิทธิภาวะทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีอิทธิภาวะรูปเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งอิทธิภาวะรูปหนึ่ง เจ็ด ปุริสะภาวะทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีปุริสะภาวะรูปเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งปุริสะภาวะรูปหนึ่ง แปด วัตถุทัสสกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปสิบมีหทัยวัตถุรูปเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่งหทัยวัตถุรูปหนึ่ง เก้า ชีวิตานวกะกลาปหมายถึงกลาปที่มีจำนวนรูปเก้ามีชีวิตรูปเป็นประธานได้แก่อวินิโพครูปแปดชีวิรูปหนึ่ง อวินิโพครูปแปดเป็นรูปที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ประกอบด้วยรูปแปดรูปได้แก่ปฐวีอาโปเตโชวาโยวันนะคันธารสะและโอชะตามในแห่งรูปกลาปรูปเหล่านี้จะต้องประกอบเป็นพื้นฐานประจำจึงชื่อว่าสุทธัตถกลาป กัมมัชกลาปทั้งเก้าประเภทนี้เป็นรูปกลาปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานคือกรรมชรูปสิบเจ็ดเว้นปริเฉทรูปหนึ่งนั่นเองฉะนั้นกัมมัชกลาปเก้านี้จึงเกิดได้เฉพาะแต่ในสิ่งที่มีชีวิตเท่านั้นและในคนหนึ่งหนึ่งเกิดได้อย่างมากแปดกลาปเพราะภาวะ ทัสสกะกลาปทั้งสองจะเกิดพร้อมกันไม่ได้ถ้าเป็นหญิงก็ต้องเว้นปุริสภาวะทัสสกะกลาปและถ้าเป็นชายก็ต้องเว้นอิทธิภาวะทัสสกะกลาปฉะนั้นจึงมีได้เพียงแปดกลาปเท่านั้นที่กล่าวนี้มุ่งหมายเอาแต่เฉพาะกรรมชกลาปโดยแท้เท่านั้นมิได้มุ่งหมายกรรมปัจจยอุตุชกลาปคือรูปกลาปที่เกิดจากอุตุที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานด้วย กรรมชรูปกรรมชกลาปกรรมปัจจยอุตุชกลาป กรรมชรูปหมายถึงรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐานมีจำนวนสิบแปดรูป กรรมชกลาปเป็นกลุ่มรูปที่เกิดจากกรรมมีจำนวนสิบเจ็ดรูปเว้นปริเฉทรูปหนึ่ง กรรมปัจจยอุตุชกลาปเป็นรูปกลาปที่เกิดจากอุตุที่มีอยู่ในกรรมชกลาปเช่นผมขนฟันเขางาเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอุตุชรูปที่เกิดจากกรรมปัจจยอุตุชรูปบ้างจิตตปัจจยอุตุชรูปบ้างอุตุปัจจยอุตุชรูปบ้างอาหาระปัจจยอุตุชรูปบ้างแต่มีกรรมปัจจยอุตุชรูปเป็นประธานอุตุชรูปทั้งสามเป็นส่วนประกอบซึ่งจะรู้ชัดในเวลาที่สัตว์ทั้งหลายตายลงเพราะตามธรรมดาสัตว์ทั้งหลายเมื่อตายลงแล้วกรรมชรูปจิตตชรูปและอาหารชรูปทั้งสามนี้ย่อมดับสิ้นไม่มีเหลือคงเหลือแต่อุตุชรูปเท่านั้นอุตุชรูปที่เหลืออยู่นี้แหละเป็นอุตุชรูปสี่ชนิดคือกัมมปัจจยอุตุชรูปจิตตปัจจยอุตุชรูปอาหารปัจจยอุตุชรูปและอุตุปัจจยอุตุชรูปย่อมตั้งอยู่ตามสมควรแม้รูปเหล่านี้จะเกิดขึ้นแก่สัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม ก็ไม่ใช่กรรมฉลาบโดยแท้ฉะนั้นกรรมฉลาบที่เกิดอยู่ในคนหนึ่งหนึ่งจึงมีได้อย่างมากแปดกลาป จำแนกกรรมชกลาปเก้าโดยกายสามส่วนในร่างกายของมนุษย์เรานี้แบ่งออกเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง อุปริมกายกายเบื้องบนนับแต่คอขึ้นไปถึงศีรษะ สอง มัชฌิมกายกายเบื้องกลางนับตั้งแต่คอลงมาถึงสะดือ สาม เหตุถิมนิกายกายเบื้องต่ำนับแต่สะดือลงมาถึงเท้าสำหรับฐานที่ตั้งของกรรมชลาบในร่างกายของมนุษย์นั้นมีกรรมชกลาบเกิดได้ในส่วนทั้งสามต่างๆดังนี้คือ หนึ่ง อุปริมกายมีกรรมชลาบเกิดได้เจ็ดกลาบคือ หนึ่ง จักขุทัสสกะกลาบ สอง โสตทัสสกะกลาบ สาม คานะทัสสกะกลาบ สี่ ชิวหาทัสสกะกลาบ ห้า กายทัสสกะกลาบ หก ภาวะทัสสกะกลาบ เจ็ด ชีวิตนาวกะกลาบ สอง มัชฌิมกายมีกรรมชลาบเกิดขึ้นได้สี่กลาบคือ หนึ่ง กายทัสสกกลาบ สอง ภาวะทัสสกกลาบ สาม วัตถุทัสสกกลาบ สี่ ชีวิตานวกกลาบ สาม เหตุถิมนิกายมีกรรมชกลาบเกิดได้สามกลาบคือ หนึ่ง กายทัสสกกลาบ สอง ภาวะทัสสกกลาบ สาม ชีวิตานวกกลาบ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในส่วนทั้งสามของร่างกายเป็นฐานที่ตั้งของกายทัสสกกลาบ ภาวะทัสสกกลาบ และชีวิตตานวกกลาบรวมสามกลาบนี้มีอยู่ทั่วไป ส่วนอีกห้ากลาบคือ จักขุทัสสกกลาบ โสตทัสสกกลาบ ฆานะทัสสกกลาบ ชิวหาทัสสกกลาบ และวัตถุทัสสกกลาบ มีฐานที่ตั้งอยู่ในที่บางแห่งโดยเฉพาะ ไม่เป็นไปโดยทั่วไปจึงได้ชื่อว่าปเทสกกลาบ